Test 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 1 2 3 4ฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่านได้ยินเสียงเกมปะ เดี๋ยวรีบไม่ได้เปิด stream แป๊บนึง นี่ต้องไปนี่ต้องวนไป stream ไม่ต้องวนไป stream แป๊บนึง
Test test
กอเอตรงกอ ได้ยินละ thank you ครับคุณลูคัสสวัสดีครับคุณวนิชาสวัสดีครับทุกท่าน รีบบอกเลยนะว่าลิขสิทธิ์ Square Enix แม่งแรงแบบแรงเหี้ยๆเลยนะฮะรี่ต้องหลีเสียงทุกความเป็นไปได้นะเหมือนไลฟ์ Kingdom Hearts อะรี่ที่รี่หลีเสียงนั่นแหละ เนาะสวัสดีทั้งขาจรแล้วก็ขาประจำที่แวะเวียนมาช่องของคารี่ด้วยนะครับ
Test test
แล้วข่าวดีก็คือรี่สามารถกดแท็บ
2 3 4 ฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่าน ได้ยินเสียงเกม
ที่สามารถกดแท็บ ได้ เดี๋ยวรี่ตั้งค่าก่อนแป๊บหนึ่ง เพราะว่ารี่เข้าเกมมารี่ไม่ได้ตั้งค่า <laughs> ฟิลเลอร์ทานฟอร์มแป๊บหนึ่งนะ คือตอนเนี้ยณตอนเนี้ยในณตอนเนี้ยเรายังไม่ได้ยินเสียงเกมแน่นอนเดี๋ยว ที่เช็คเป็น standard แล้วกันนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Final Fantasy 4 สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของ Final Fantasy ต้องบอกได้ว่า 2 สัปดาห์แรกจะเป็นสัปดาห์แห่ง RPG เกมนั่นเองนะครับ อันนี้ได้ยินเสียงปะ รี่เรียกเป็น arrange แล้วกันเนาะ จริงๆอยากได้เป็น original แหละแต่รี่เคย ทำเป็น original แล้วโอ้เชี่ยโอ้ยแม่ง skip cutscene ไม่ได้สัส เสียประมาณนี้พอหลบลิขสิทธิ์ได้ปะรี่กาไว้15แล้วกันเฮ้ยกาไว้10ว่ะ ลี่กาไว้สามลี่กา master volume ไว้35 music กาไว้10 voice volume กาไว้ที่100เอฟเฟกกาไว้ที่ประมาณ50แล้วกัน50 50เดี๋ยวมันดังไป ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ สำหรับคนที่หวังว่าลี่จะฟังภาคภาษาญี่ปุ่นเสียใจด้วยลี่ฟังอังกฤษดีกว่ากูฟังรู้เรื่อง ไม่ใช่อะไรลี่รู้สึกว่าภาษาอังกฤษยูน่ามันให้อารมณ์ มากกว่า และเป็นอีกครั้งที่ ลี่ต้องเปิดบทสรุปใช่หรือไม่ เพราะว่าเอาจริงๆลี่เล่นจบได้เพราะบทสรุปนะ Final Fantasy อ่ะ เดี๋ยวลี่เช็คก่อน เปิดไมค์ไหมเปิดไมค์เปิด โอเค ลี่ดู desktop volume แล้วโคตรเบา เสียงโคตรเบา มันไม่แปลกหรอกที่เสียงมันเบาอะลี่หลบลิขสิทธิ์ทุกอย่างเลยอะ คุณเชื่อป้าไลฟ์ special เมื่อวานอะลี่โดนลิขสิทธิ์ของเพลง Vocaloid หมดเลยอะ ขนาดเบาเสียงแล้ว YouTube แม่งยังจับได้อะไลฟ์นี้ไม่ได้อัดด้วยอะโอ้ถ้าอัดมันก็ได้อยู่หรอกแต่ว่าแบบไอ้เหี้ยเอ้ยทางเลือกเดียวของฉันก็คือถ้ามันไม่ได้แรงขนาดนั้นน่ะก็เก็บไว้ก็ได้ เออ ลี่อันนี้ลี่เล่นจบประมาณ5-6รอบอะ
Listen to my story. This may be our last chance.
อย่าถามหาความประทับใจลี่เลยลี่ประทับใจทุกฉาก <laughs> ลี่ประทับใจทุกฉาก ถ้าอ่อนๆถ้าไลฟ์มันหมุนบอกลี่ด้วยนะถ้าไลฟ์หมุนบอกลี่ด้วย ขอบคุณครับ2สัปดาห์แรกจะเป็นสัปดาห์แห่ง RPG 2สัปดาห์หลังจะเป็นสัปดาห์แห่ง เกม shooting ลี่จัดเป็นหมวดหมู่อย่างนี้ดีกว่า โอเค เราเดินได้แล้ว เราเดินได้แล้ว speedrun ไหมอ่ะ อันนี้ลี่ขอบอกว่าลี่จะไม่อ่านบทสรุปนะ ลี่จะไม่อ่านบทสรุปนะ ลี่จะเป็นแบบ walk through ปลาย walk through เลย เออ เฮ้ยไลฟ์หมุนเหรอ ไลฟ์หมุนบอกนะ ไลฟ์หมุนบอกนะ เมื่อกี้ลี่ดูแม่งหมุนไอ้เหี้ยกูตกใจ
Can you sign this?
No prob.
เมื่อคุณขี้เกียจเปลี่ยนชื่อ เอาชื่ออะไร เค ตัว L มันอยู่ไหนอะ ชิปเป่งละตัว L เล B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  บอบอบาบอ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 บเอาจริงๆเรียกว่าไลฟ์เกมนี้มันไม่ได้ใหม่ หรือมันไม่ได้เก่านะ เอาจริงๆเกมนี้มันเกิดตั้งแต่ปี 2001 อะ Confirm
Alrighty.
Me too!
<laughs> Take it easy.
Can I have your autograph?
ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมแน่นอน
Of course.
Good luck tonight!
Nothing to worry about.
ไม่มีอะไรต้องห่วง
Oh, if I score a goal, I'll do this. That will mean it was for you, okay?
<laughs>
What seat?
East block in the front row! Fifth from the right!
Got it.
คือลี่เอ้ยเดี๋ยวพูดก่อนที่เราจะเดินเนื้อเรื่องหลักลี่เล่นจบเกมนี้โดยที่พึ่งบทสรุปทุกรอบแต่ลี่ก็จำได้ว่าต้องไปตรงไหนบ้างแต่รอบนี้จะเป็นรอบที่ลี่ไม่พึ่งบทสรุปเพราะฉะนั้นพวก มนต์อสูรลับหรือว่าอะไรต่างๆเช่น รีพูดอันเนี้ยรีพูดได้เลยเพราะว่าเกมมันตั้งแต่ปี2001ลี่เกิดปี2001เกมเนี้ยมันเพิ่งออกเป็นเวอร์ชัน Japan อย่างมนต์อสูรลับอย่างอนิมาหรือ
Well, gotta go.
มนต์อสูรลับอนิมาหรือมากัสซิเตอร์ บางตัวลี่อาจเก็บไปครบและลี่ก็ไม่สามลี่ไม่อาจจะวกไปเก็บได้ หรือแม้กระทั่งไอ้หนังสืออัลเบตพรามอ่ะอันนี้ลี่ขอเลยลี่จะไม่เก็บนะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงลี่มีไฟล์ที่ลี่เก็บครบแล้วลี่ทำ achievement นี้ก็ลี่ทำ achievement อ้าวเชี่ย มันหมุนตรงไหนอะคุณ ผมเช็คย้อนก่อน เฮ้ยผมเช็คย้อนแล้วมันไม่หมุนนะ เพราะว่าผมก็เปิดไลฟ์ใน iPad ด้วย คุณวานิชามันอันนี้น่าจะเน็ตคุณแล้วแหละไม่ใช่เน็ตผม เดี๋ยวนะ พูดต่อ ได้ยินเสียงรี่แบบตะกุกตะกักปะ ถ้าคือตอนนี้เดี๋ยวรีบเปิดแป๊บนึงนะ โอเค โอเค แม่งหมุนไอ้เหี้ย ถ้ามันหมุนบ่อยๆลี่ยกยอดเป็นพรุ่งนี้พิเศษเพิ่มวันเอ็กต้าเป็น1วันให้ก็ได้นะ ถ้ามันหมุนบ่อยๆอ่ะ คุณวันนิชา เพราะว่าลี่ก็เห็นใน iPad เมื่อกี้แม่งหมุน ถ้ามัน หมุนบ่อยๆถ้ามันหมุนบ่อยๆเป็น มันไม่ได้เป็นที่ stream ไม่ได้เป็นที่เน็ตอ่ะ ไม่ใช่